อ้าวเริ่ม
เพลงอะไร
เพลงอะไรก็ได้ ก็ได้มึงไง
แม้ความรักเรา ได้จบไป นานนา
สาย acting acting เยอะ acting เยอะ
น
acting เยอะ
คงไม่มีอีกแล้
แสดงสีหน้านะสีหน้าสีหน้า
ว ไม่อาจย้อนคืนมาใหม่ แม้ความรักเรา ได้เปลี่ยนไป มากมาย
ลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้น
และ ฉันใน วันนี้ ก็ยังหวนคืนมาใหม่แล้วอะไรต่อ
ไม่รู้เลยมันเต้นมันเต้นมันเต้นตัวสิ่งเนี้ย
เต้นอะไรพ่อมึงเต้นอะไรบ้าหรือเปล่าวะไอ้ชายมึงเป็นโรคอะไรวะกูถามจริงเหอะมึงเกิดมาจากอะไรมึงบอกไม้ไผ่ กรรไกร ตะไบ หรืออะไรมึงจะเอาอะไร มึงบอกกูจะเอาอะไรมึงเป็นอะไรชาย เอ้าชายเป็นอะไรไอ้ชาย เอาไอ้เหี้ยเป็นเหี้ยอะไรวะเนี่ย
เอาเลย
การที่เราจะไปโรงพยาบาลเนี่ยนะ ผมจะบอกให้นะ มันเป็นสิ่งสำคัญในชีวิตประจำวันยาสามัญประจำบ้านเนี่ยนะเราควรติดกันไว้ แต่ทุกคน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 ควรฟังผมมีสี่คน สี่คน
ไอ้มาสิ
สี่คนก็ยังไม่พอห้าคนแล้วก็น่าหัวเราะสี่คนไม่พอมาห้าคนเว้ยสี่คนสี่คน พอไอ้สัตว์
อะไร
พอแล้ว
เอาอีก
ชายเป็นอะไรมากป่ะ
เอาอีก
เอาเหี้ยอะไร ชาย
บอ
ไอ้ชายมึงเป็นอะไรมึงปิดเถอะไอ้มันแสงไม่เข้าตาเนี่ยเนี่ยแสงของแฟลชของอะไรมึงเนี่ย
กูเป็นเพื่อนมึงไง มีด้วยเหรอ
กูพูดดีๆกับมึงนะชายมันเริ่มร้อนแล้วไอ้สัตว์เอาไงเอ้ยชาย ปิด ชาย ไอ้ชายเป็นอะไร โอ้โห
บอ
ปิดเถอะชายมันมันไม่ไหวว่ะมันมันร้อนอ่ะ ชาย มันใช่มันร้อนจริง
โอเคโอเค
เออปิด
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงบอกรักแฟนคลับก่อนตามนักจุบๆก่อน
ผมรักทุกคนเลย เออกูต้องทำให้มึงหน่อย ไม่ทำก็ไม่ได้ ชายพอแล้วมันอายไม่ใช่หรอก ไม่พูดเงียบ ตอนสี่โบ ดูดเนื้อป่ะเอาข้าวเหนียวม่วงไหม
อ๋อพี่เอาเดี๋ยวม่วง
อ้าวของหวานนะ
อ๋อ
หาให้เลยว่าดูดดูดใช่ไหมเออเอาไปเลยของหวาน
ใช่เหรอ
เย็ดใช่ไหม ใหญ่ มีเยอะเขาอะเยอะ นี่เมามาเลย ขับมิโอมาเลย จี ที อะที่กูขับ ทำหน้าอย่างนี้เลย จับเครื่องกึ๊บใส่เป๋า เราพักเข้าบ้านสะพายมีด มาจันใช่ไหมพักออกมาไอ้สัตว์มันอยู่ไหนเอี้ยกูนั่ง เออกูนั่งอยู่เงี้ย อะไรของเขาวะ ถามอ๋อเป็นไร รัดเขาเว้ยรัดเนี้ย แล้วเราเอาจริงไงกูเอาจริงเนี่ย
อ่า
ไปไหน เออมึงปล่อยกูดิเขาพูดนะ มึงปล่อยกูได้อะ มึงเล่นแม่งเย็ดแม่ ไอ้สัตว์ขับรถกูคุยนี่ กูบอกอะไรอะ พ่อใจเย็นๆนะเออกูไม่เมาเมาเนื้อ
เออ
เออเมาเหล้าเนี่ยกูกล้าอย่างเดียวเลย พ่อใจเย็นๆนะ การที่เราเมาเหล้าเนี่ยนะไอ้สัตว์เลิกพูดได้บอก กูบอกว่าอะไร เออจะไปทำมันทำไมนี่เริ่มเข้าแบบเรื่องจริงนะจะไปทำมันทำไม
เออ
หันมาบอกว่าอะไรวะไอ้หน้าเหี้ยไม่เคยเมาหรือไงวะ ไอ้เหี้ยมันกลางเลย ไปบอกไป อยู่ไหนกูขี่ไปไปดูแกล้งนะมันไปแล้วเยอะแม่แท็กซี่อ่ะ
ที่ไหน อ่ะไม่เกี่ยวเหี้ยแล้วสิ
เขาขี่เข้าทางมาฮะ
เออ
แท็กซี่แบบร่อนเนี่ยแบบสายกวนตีนแล้วเขาขับเรื่อยๆเมาแล้ว ไอ้เหี้ยมึงโดนกูเข้ามาจับกุญแจ จับไฟมาเลย ปลาจานเหรอ ไอ้ก้อนมึงเจอกูยัดแม่แท็กซี่ไปแล้วอ่ะเก่าอะไรวะเนี่ยกู
จะไปแล้วนะ
เออ เก่าอะไรวะ นี่พวกบ้าเลย ฉันบอกอะไรให้นะ นะบางร้อนนะฟังนะ จะพูดช้าช้าชัดชัดๆจากช้าไปสู่เร็วก็คือว่า slow but sure นะบางร้อนนะ เข้าใจอ่ะ บาง ดูฟันฉันสิ ทำไมแกเล่นแบบนี้อ่ะ ฮะ การที่เราทำอะไรไว้กับใครใครคนหนึ่งนะ มันจะยากมากที่เราจะกลับไปทำการที่เราทำไปแล้ว ยืดมืออะไรฟังฟังนี้ จากการที่เราจะทำอะไรสิ่งสักอย่างหนึ่งเนอะ บาง อ่ะฉายมือดิเออถึงเงี้ยไม่ให้ฉายสัตว์ นี่นะ เพื่อนฉันเองแต่อยู่แบบรุ่นน้องนู่นทางฉายไปงู้นเนี่ยนู่นดูหน้ามันดิถ่ายไปสินู่นหน้าถ่ายไปหามันดิถ่ายไปหามันดิถ่ายไปหามัน โถ่หน้าหนังหีดูหน้างูไง แต่เขามีแฟนสวยนะคนเนี้ย ฉันน่ะไม่อยากจะพูดหรอกฉันมีผัวโคตรสวยเลย
เฮ้ยแล้วไปไหนอ่ะ
กลับบ้าน ละเมอไปก่อนไงละเมอ ปล่อยให้รั่วไปก่อน เข้าใจไหมเนี่ย ฮะ เข้าใจไอ้สัตว์เย็ดมาก
โอ้ย
หกสิบเก้าชักสองมิลหลบหลบหลบชักด้วยแบบก้านก้านโมโน
ไปหลบด้วยหลบด้วย
ปัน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  แฮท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 ปันปันแฮทแฮทแฮทปัน ปันปันปัน
หมดหมดมาหมดมาแม่เดี๋ยวเกม
ฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่าเครื่องหอบด้วยไงฮ่าฮ่า แฮทแฮทแฮทปันปันปันไม่เกี่ยว ปัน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  ปัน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  ปัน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  ปัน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  ปัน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 
มึงดูทหารใหม่งงแล้วไอ้สัตว์เงี้ยเดีย
ปัน ปัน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  ไอ้เหี้ยเอา เอ็ม มึงอยู่กันนี้มึงเป็นเหี้ยอะไร
เออมึงพูดเลยมึงพูดเลย
อ้าวไอ้เหี้ย มึงอย่าเพิ่งถ่ายดิ
เออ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 
อ้าว
มีคนเขาชอบมึงเขาอยากดูมึงพูด
อ๋อ บอกอย่างนี้ดิ
เออ เออมีคนเขาปลื้มมึง
ทำไม เออมึงว่า
เขาขอเขาขอกูให้มาถ่ายให้ให้มาอัดวิดีโอมึงเขาปลื้มมึง
ผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้หญิง น่ารักน่ารัก
สวย แค่ไหนดูหน้า
เออเดี๋ยวให้ดูมึงพูดมึงพูดถึงน้องเขาก่อนมึงพูดถึงน้องเขาก่อน
เฮ้ยมันไม่ได้ น้องเขาเป็นคนไงอ่ะ
น้องเป็นคนดี
ดีแค่ไหน
น่ารักมึงพูดถึงน้องเขาดิ
คำว่าน่ารักจากปากของมึงอะ
น้องน้องเขาบอกว่าน้องเขาเศร้าน้องเขาอยากคลายเครียดเขาเห็นมึงแล้วเขาเขาเขาฮาเลยเขามีความสุข
อ๋อ
เขา happy
เขาไม่ใช่กระเทยแน่นอน
ไม่ใช่เดี๋ยวให้ดู พูดถึงเขาหน่อย
คำว่ารักนี่นะมันกลายเป็นฝุ่นอยู่แล้ว คุณจะเศร้าแค่ไหนนะ พอถึงวันเสาร์นะ ก็คุณก็ต้องเข้าวันอาทิตย์ถูกต้องนะ แต่ถ้าถึงวันอาทิตย์คุณก็ต้องไปกินโรมิต เกี่ยวเหี้ยอะไรเนี่ย ดูได้ยังไงแก งงไอ้ยังงง ไอ้ยังยังงง ผมอ่ะ อยากบอกให้มึงรู้นะ เรื่องเศร้านะ อย่าเล่าออกมาเลย คำว่าเศร้าเลยนะ คุณต้องถือกระเป๋า เกี่ยวเยี่ยกระเป๋าอะไอ้สัตว์ถ้ามีฟันนะเย็ดแม่ ผมหล่อวันนี้แน่นอน เอ็มมึงมึงขัดจังหวะกูอะ กำลังแซดสิวอะเอ็ม
แบบ
เอ็มยืมบัตรเอ็มเลย เอ้ยอันนี้
เออเดี๋ยวกูให้ยืมเดี๋ยวกูให้ยืม
เออเมื่อไหร่มึงจะพอเนี่ย
ก็บูจบยังอ่ะ
เออกูต้องบอกว่าอะไร
แล้วแล้วสรุปน้องเขาหายเศร้าไหม
กูไม่รู้เพราะกูไม่ใช่เขา
เออ
และเขาก็ไม่ใช่กู
แล้วมึงคือใคร
จุกรู
<laughs>
เอ้ยไอ้บางกล้องนี่เฮ้ยโห ของมึงวะ
เฮ้ยเราเยี่ยนี่ไปเจ็บใจเย็นนะ เก็บไว้ เฮ้ยเลย เฮ้ยเลยเลย เฮ้ยไปกู เร็วๆรีบรีบกินรีบไป One two three four ซาร่า จอร์จนะ บอกนะ เครื่องออกกำลังกายที่นี่ถ้าคุณสั่งซื้อแล้ว ได้รับสังคุณอย่างนี้ โอ้ยจอร์จ โทรมา ห้าทีนี้ คุณได้รับสัมมนาคุณ น่องเหล็กโมโจ้นะ
โบโจ้ไหนไหนโบโจ้
แม่
โบ
ลงลายหัวคุยอะไรไม่สนใจ กูมีกาก
โบโอโจ
บาไปลงแต่ว่า แต่ว่า ตั้งสติ นะครับมึงตั้งสติรถ รถมึงหรือกูเดี๋ยวมึงตั้งสติแล้ว อยากบอกให้รู้เว้ย เพื่อนนะมันสั้นเลยรถ
ลำได้สัตว์
แต่ความหมาย ดูมือไปยัง ดูตีนด้วย ความหมายยาว ว่าไง จุกกรุ
จุก
กัดเลย เราจะมือ เฮ้ยยังไงวะเฮ้ย ไม่เหี้ย
เล่นอะไรเร็วๆเล่นอะไร
ทำไม สัตว์ของจริง เน้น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 คุณภาพสั่งคุณไม่ต้อง การกินข้าวเลยที่ดีนะ ผมจะบอกให้นะเฮ้ยเป็นเหี้ยกันเนี่ยแม่อะไรพูดกันเนี่ย เหี้ยไก่นี่นะผมจะบอกให้นะเฮ้ยมันเป็นอะไรกันวะเนี่ย เฮ้ยไม่ได้ดาราใช่ไหมนะ ไปดิไปดิเฮ้ยไปดินี่เอามาดูยัดแม่อยากดูแล้ว ขอก่อน ไอ้ล้อเจ็ดแม่ไม่มีพระ เฮ้ย เขี่ยเข้าไป ไม่ได้เลย
โบโบมันเลอะเปล่า มันเลอะเปล่า
เฮ้ยช้อนก็ไม่ไหวนะโอเคคู่โอเคเล่นไม่ได้อะล้อเล่นอะไรไม่ได้เลย เลอะเปล่า ขอแทงสามทีด้วยเลอะเปล่าสามสามสี่ สามสี่สอง เจอพี่กูไอ้ พี่กู บังกิ๊บ
มีคนให้อัดวิดีโอจริงๆ
ว่าไง
พูดอะไรถึงแฟนคลับหน่อย
พูดอะไร
พูดเลย
พูดไปนู่นเลย
โฆษณาร้าน โฆษณาร้านให้หน่อยเร็ว
เนี่ยครับ ร้านครับ ร้านแถวนี้ครับ
ร้านมดแดง
ๆร้านมดแดง
ร้านร้านอะไรไม่รู้ผมไม่รู้จัก ผมมาทำไมเนี่ย
โฆษณาร้านก็หน่อยโฆษณาร้านก็หน่อย
ร้านร้าน
ร้าน
มดแดง
ฉายไปดิฉายไปร้านเออ
ฉายอะฉายฉาย
ร้าน
มดแดง
ไปหยิบมา
หยิบอะไร bye bye ก่อน bye bye พอแล้วไม่
โอ้
bye bye ก่อนเร็วๆบอกลา
บอกลาบอกลาแฟนคลับเลยจุ๊บจุ๊บ
นี่ว่ะจุกกรู
จุ๊บๆก่อน <laughs>